ยกระดับรายจ่ายของตัวเอง เพราะว่ามันคือการยกระดับการเป็นคนรวยของเรา ปีนี้เป็นปีที่ฉันน่ะ earn earn ในสิ่งที่ฉันหามาได้ คือฉันหาเงินมาได้กับความเหนื่อยยาก พอ making money ฉันก็เลยใช้ money ฉ่ำจริงๆ แต่มันทำให้ฉันรู้จักวิธีการวางใจแล้วก็รู้จักใช้เงินมากขึ้นฉันเที่ยวเยอะมากเว้ย ไปทางยุโรปฝรั่งเศส ตอนนี้อยู่ลอนดอนใช้เงินเยอะมาก รู้เลยว่า Universe คือ test จัดหนักจริงๆ อยู่ลอนดอนอะแค่ออกจากบ้านเสียเงินแล้วนะ นั่งแท็กซี่นั่ง Uber วันหนึ่งอะถ้านั่งแต่ Uber เลยไปแบบ สามสี่ ที่อะหมดไปสองสามพันมีแน่นอน ฉันเลยรู้สึกว่าไม่ดิ ฉันต้องไม่รู้สึกเสียดายเงิน แต่ฉันต้องรู้สึกว่าฉันกำลังยกระดับรายจ่ายของตัวเอง เพราะว่ามันคือการยกระดับการเป็นคนรวยของเรา เนี่ยคือวิธีการคิดถ้าแกอยากจะดึงดูดเงินมากๆ ห้ามรู้สึกเสียดาย เวลาฉันจะจ่ายเงินนะฉันจะขอบคุณเงิน ขอบคุณตัวเองที่หาเงินมา ขอบคุณเงินที่สร้างความสุขให้ฉัน ขอบคุณเงินที่สร้างความสะดวกสบายให้ฉัน พอรู้สึกแบบนี้เราจะได้ไม่รู้สึกเสียดาย เพราะความรู้สึกเสียดายมันจะเป็นความรู้สึกที่เป็น low vibration ว่าถ้าแกอยากจะเป็นคนที่รวยขึ้น แกก็จะต้องคิดแบบคนรวยและใช้เงินแบบคนรวย ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าแก spending แบบไม่คิด แต่แกต้อง spending แบบที่แกมีความคิดว่าแกจะสามารถหาเงินนั้นได้อีก เงินนะมันหาง่าย เดี๋ยวมันก็จะหมุนกลับมาให้เราใช้อีก แล้วอย่าลืมว่าหาเงินมาให้ตัวเองก่อนนะคะ